ดังโงะเซเว่น ยี่สิบ บาท รอบที่แล้วโดนไป เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ดังโงะจากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวดังโงะของดองกิไปแล้วนะคะ ก็มีพี่อยากให้ลองดังโงะของเซเว่นช่วยเปรียบเทียบรสชาติกันหน่อยว่ามันแตกต่างกันยังไง ได้เลยวันนี้จัดมาให้แล้ว แล้วก็หากินยากมากๆ หาเซเว่นแบบหลายที่มากนะคะ
อืม
และอันนี้ก็เจออันสุดท้าย โดยส่วนตัวก็ไม่ได้กินดังโงะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารีวิวดังโงะให้ดูอีกแล้ว หรือรีวิวไปรีวิวมาชอบซื้อกินประจำทีนี้
ไม่แต่ต้องยอมรับว่าแต่ละเจ้าเขาอาจรสชาติไม่เหมือนกันไงเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราชอบจริงไหม
ใช่ นี่เขาบอกซอสมิตาราชิ เราก็ไม่รู้ว่าซอสมิตาราชิคืออะไรนะคะ
อ่า คืออย่าง
เรามากินกันมา วืบหน้าตาแบบ
แต่สีน่ารักดีนะสีน่ารักดี
ว้าวเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ น่ารักอะของดองกิที่เขาบอกเป็นซอสหวานๆเค็มๆเนาะ
ไง
เออกินเหมือนกันเลยใช่เนี่ยแหละกลิ่นมันเหมือนมันหนึบขออธิบายคำว่ามันหนึบเผื่อพี่ๆบางคนไม่ยังไม่เคยกิน
เหรอโห
ก็เป็นมันเผาผสมกับน้ำเชื่อมอ่ะเออมีกลิ่นแบบน้ำเชื่อมมีกลิ่นของมันเผานั่นแหละมันออกมาเป็นกลิ่นมันหนึบแบบนั้นเลยกลิ่นคือแบบนั้นเลยนะคะกลิ่นเหมือนกันกับของดองกิเลย
ง่ายอ่า
ไม่ใช่รสชาตินี่
อื้อหือ
อืม อืม แล้วว่าจะเค็มกว่า
อ๋อเหรอมีความเค็มหน่อยใช่ไหม
อันนี้เค็มกว่าของดองกิ แบบมีความผสมซอสฝาเขียวอะ
อืม
ซอสเค็มๆอะไรสักอย่างซอสเดียวๆละลายแต่ไม่ได้เนื้อละเอียดเท่าของดองกิตัวแป้ง
จัด
ดองกิมีความยืดหยุ่นหนุบหนักกว่าก็กินได้ไม่ได้แย่ในราคา ยี่สิบ บาทอะแต่ของดองกิแป้งมันมีความที่ละมุนกว่า แล้วก็เขาจะมีกลิ่นตัวแป้งที่เฉพาะแล้วก็หอมกว่านี้นิดนึงนะเต็มสิบเอาไป ห้าเต็มสิบคะแนนนี่ได้มาทำคลิปเปรียบเทียบให้พี่ๆดูแล้วนะคะว่าระหว่างของตัวเซเว่นกับของดองกิแตกต่างกันอย่างไรแน่นอนว่าราคาเขาก็ต่างกันคุณภาพเขาก็อาจจะแบบนิดนึงเนาะโอเคก็เรื่องของหวานเป็นงานของโดนะคะสำหรับพี่ๆถ้าเกิดว่าอยากให้โดรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะขอบคุณมากๆฝากติดตามด้วยค่ะ
อืม ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ